สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ยุคต้นเลยนะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นยุคต้นเลยนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับ เป็นยุคต้นเลยนะครับ เป็นปิดตาคูลาบนะครับ ชุดปิดตาคูลาบแล้วก็ นางพญาคูลาบนะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ พระชุดนี้จัดสร้างปี 2517 นะครับนี่ครับนางพญาคูลาบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นางพญาคูลาบหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับนี่ครับ แล้วก็พระปิดตาครับ พระปิดตาคูลาบนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ พระปิดตาเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ครับนี่ครับ แล้วก็เป็นนางพญาคูลาบเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยุคต้นๆยุคแรกๆนะครับ ปี 17 นะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ จัดสร้างปี 2517 ครับ เป็นเนื้อผงนะครับพิมพ์นางพญาและพิมพ์พระปิดตานะครับ มีทั้งหมด 4 พิมพ์นะครับ จัดทางวัดโพท่าเตียนเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ขออนุญาตหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขณะจำพรรษาอยู่วัดสระแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่รักษาอาการอาพาธตามคำหมอแนะนำนะครับ ประจำตัวการตรวจรักษานะครับ แล้วก็โดยอนุญาตให้จัดสร้างพระเครื่องนะครับ พระผงจำนวน 5 พิมพ์นะครับ อย่างละ 5,000 องค์ครับ มวลสารนำมาจัดสร้างนับว่าเป็นสุดยอดมากครับ เช่น ผงสมเด็จโตวัดระฆังนะครับ ที่แตกหักชำรุดนะครับ ผงพระวัดสามปลื้มนะครับ และผงพระสมเด็จวัด บึงพระยาสุเรนะครับ ผงเสากุฏินะครับ และ สมเด็จพระจารย์โตนะครับวัดระฆังนะครับ พระเครื่องที่จัดสร้างในครั้งนั้นนะครับ ประกอบด้วยพิมพ์ ปิดตานะครับ พิมพ์ปิดตา พิมพ์ปิดตานะครับ พิมพ์ปิดตา พิมพ์พระประธานใบโพธิ์นะครับ และพิมพ์นางพญานะครับ และพิมพ์นางพญา พิมพ์พระพิจิตรหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์จอบ รูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังและ เครื่องเหล่านี้จะเขียนอักษรไทยว่าคูลาบนะครับ จึงตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าคูลาบหลวงพ่อคูณได้ปลูกเสกนะครับ พร้อมกับ รูปเหมือนรุ่น3นะครับ รูปเหมือนเหรียญรุ่น3นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อคูณได้ปลูกเสกนะครับ ของดีน่าสะสมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าของดีนะครับ ของดีพิธีใหญ่และมวลสารนี่สุดยอดมากเลยนะครับ ของดีพระดีพิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เป็นผู้ปลูกเสกนะครับ ปี 2517 นะครับ โดยวัดโพท่าเตียนนะเป็นผู้จัดสร้างนะครับ วัดโพท่าเตียนนี่ก็เป็นวัดหลวงอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ใน จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ น่าใช้นะครับ บอกได้เลยว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับบอกได้เลยว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พุทธคุณหลักล้านนะครับนี่ครับเขียนด้านหลังว่าคูณลาภนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับพระปิดตาคูณลาภนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับนี่ครับเป็นผู้ปลูกเสกนะครับจัดสร้างปี2517ครับหรือชื่ออีกเรียกนึงว่าเรียกว่าปิดตาคูณลาภครับอันนี้คือปิดตาคูณลาภนะครับเป็นรุ่นคูณลาภนะครับแล้วก็เป็น จะมีนางพญาแบบนี้นะครับ นางพญาคูณลาภก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเนื้อผงเดียวกันนะครับเนื้อผงเดียวกันนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับผงเดียวกันนะครับนี่ครับ เนื้อผงสีจะออกลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ มีค่าความเก่าเพราะจะสร้างที่ปีพ.ศ. 2517นะครับนั่นเองจะทำให้จึงทำให้พระมีคราบปลวกคราบอะไรประมาณนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ จัดสร้างปี2517นะครับ ของดีพระดีพิธีลึกนะครับ พิธีใหญ่และก็มวลสารสุดยอดนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ปลูกเสกนะครับนี่ครับ ปี2517ถือว่าเป็นยุคต้นของหลวงพ่อคูณเลยนะครับเป็นยุคต้นเลยนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นยุคต้นของหลวงพ่อคูณปริสุทโธเลยครับ พระสวยเดิมเลยมีคราบปลวกติดตามธรรมชาติเลยต้องบอกก่อนว่ามีคราบปลวกติดเป็นแบบธรรมชาติมากครับ พระชุดนี้ธรรมชาตินะครับนี่ครับปลวกติดนะครับ ครับ แบ่งบูชาราคาเบาๆเลยผมแบ่งบูชาให้ราคาเบาๆเลยนะครับ เอาองค์ละ400บาทครับองค์ละ400บาทครับบอกเลยได้เลยว่า มวลสารดีๆแบบนี้และพระปีลึกแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ปลุกเสกนะครับปี2517นะครับตามที่ข้อมูล ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมก๊อปมานะครับ นี่ครับเป็นข้อมูลเดียวกับที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ว่าพระชุดนี้ หลวงพ่อคูณเป็นผู้จัดสร้างครับหลวงพ่อคูณเป็นผู้ปลุกเสกครับประมาณนี้นะครับขอโทษนะครับที่พูดผิดนะครับนี่ครับ คูณลาภเขียนด้านหลังว่าคูณลาภครับพระพวกนี้จะส่วนมากจะออกไปที่ประเทศจีนซะเยอะนะครับ เพราะว่าคนจีนเขาศรัทธาหลวงพ่อคูณเยอะมากครับ เยอะมากแล้วก็ซื้อหารุ่นนี้ไปเยอะนะครับเพราะว่าราคาถือว่ายัง ไม่แรงนะครับ ผมแบ่งบูชาองค์ละ400บาทนะครับปิดตาคูณลาภหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับแบ่งบูชาองค์ละ400บาทนะครับ ปิดตาคูณลาภนะครับแล้วก็ นางพญาคูณลาภนี่ครับแบ่งบูชาองค์ละ400บาทเท่ากันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับปิดตานะครับมวลสารเดียวกันกับพระปิดตานะครับนี่ครับ แบ่งบูชาองค์ละ400บาทครับปิดตาคูณลาภแล้วก็นางพญาคูณลาภครับ องค์ละ400บาทนะครับองค์ละ400บาทเอา400บาทพอ นี่ครับปิดตาเป็นนางพญาคูณลาภนะครับนี่นางพญาคูณลาภครับองค์ละ400บาทนะครับ พระที่เห็นครับบวกนี่อย่าเพิ่งตกใจนะครับก็คือพระจะสร้างปี2517นะครับ เผอิญผมไปซื้อพระบ้านมาได้มาถุงนึงได้มาเยอะเลยครับบอกได้เลยว่าได้มาเป็นร้อยครับ ได้มาเป็นร้อยครับพระดีนะครับพระดีอย่างนี้เราต้องจัดให้หมดครับ บอกเลยว่าพระดีแบบนี้ผมจัดหมดครับ จัดหมดครับนี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าโกหกครับ ผมจัดมาหมดเลยครับนี่ครับนี่มี2ถุงครับนี่วางไว้ข้าง แล้วนะครับ นี่ครับนี่ผมจัดมาหมดเลยครับนี่ครับนี่ครับอย่าหาว่าโกหกไม่โกหกครับนี่ครับ ดูแท้ จบจ่ายตังค์ครับจะมีเป็นร้อยเป็นพันผมยินดีรับเช่าบูชานะครับ ยินดีรับเช่าบูชานะครับนี่ครับนี่ครับ เป็นร้อยครับผมซื้อมาแบบเป็นร้อยองค์นะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันนำมาไลฟ์นี่ครับ สบายใจได้นะครับ พระแท้สากลนะครับพระสบายใจได้นะครับ FC นะครับ พระแท้สากลนะครับ บอกได้เลยว่าพระผมแท้แบบสากลและก็ราคาแบ่งปันด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันด้วยนะครับนี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พระปิดตานะครับ พระปิดตาคูณลาภปี 2517 นะครับ ชื่อรุ่นว่าพระปิดตาคูณลาภนะครับ ปี 2517 หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับนี่ครับ แล้วก็นางพญาคูณลาภเนี่ยครับ นางพญาคูณลาภหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ ราคา 400 บาท องค์ละ 400 บาทครับนี่ครับ ซื้อกี่องค์ก็ 400 บาทนะครับ เพราะว่าผมบวกบางๆครับ บวกแบบบางๆเลยบอกได้เลยว่า บวกแบบบางๆครับ บวกแบบบางๆบางๆครับพระแท้มาแบ่งปัน บวกแบบบางๆครับ ต้องบอกก่อนว่าบวกแบบบางๆครับ เอา 400 บาทพอทุนอื่นขายเป็นพันผมไม่รู้ผมเอา 400 บาทพอ ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 061 นะครับ 282 9787 นะครับ ID Line นะครับ 061 ครับ 282 9787 นะครับ พระชุดคูณลาภนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ปี 2517 ครับ แบ่งบูชาองค์ละ 400 บาทพอครับ เอา 400 บาทพอครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ